เอา มาอยู่แผ่นดินปู่แผ่นดินย่าแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่ แผ่นดินไอเดียแผ่นดินไอสุมาค้ำมาคูนเด้อ น้องผักหวาน กับน้องมะขามเทศ <laughs> บางคนก็สิว่า หัวบาซินมันกินหญ้าบ่เก่งเนาะ เบิ่งดูเนี่ยครับเนี่ย ว่ามันกินดีอยู่เด้ <laughs> หลังคนเพิ่นก็ไปซื้อบามั่นบาหยังมันฮิตกัน ตัวเด่นเอาบาซินนี่ละซุ้มขอทิ่มหมดแล้วนี่ละ มันก็ซื้อบ่แพง ครับกินหญ้าก็กินหน้าดี จอยค้ากูละเบิ่งดูกดู ดูข้าง <laughs> อ้วนให้บ่เฮ้อ <laughs> งามอยู่คันอ้วนขึ้นเบิ่งทรงอะ ลูกสายเพิ่นก็รอได้อ ลูกเป็นลูกบามั่น พอบอกใหญ่ สมอยมากหลายพอมัน <laughs> เอากินจะได้เลิกเอาโอ้โหโหแลดเลยเฮ้ย เอาเอาออกกำลังกายออกกำลังกาย ออกกำลังกายเลยลูกออกกำลังกาย เอา ให้ซื้อเนาะ ว่าน้องผักหวานรอเงินผักหวานมาซื้อ บางคนก็ถามมาซื้อมาเท่าไดว่าติ <laughs> บ่บอกดอกอายที่บอก บ่แพงดอกครับ ที่ราคาเบาๆ มันจอยว่ะเบิ่งเบิ่งดูกหลัง มันเป็นตาอ้วนให้บ่ได้เอาเจ้าว่า อืม อยากสงฮู้ฮู้ว่ะ ก็กินพอปานนั้นล่างว่าบาสิน กินร้อนๆแลดๆฮอดเวลาก็ไปนอนคือบ่ มันชอบกินยาเจียว มันก็ไล่หลายเนาะ เอาเป็นตะค่ำตะคูนอยู่เด้อล่ะเนี่ย <laughs> ติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องว่าสิอ้วนให้บ่ ขอให้แต่เบิ่งอีกสามเดือนตัวเด่นคิดว่ามันสิอ้วนอยู่ เดี๋ยวสิหาห้ำกับหัวหัวอาหารเนี่ยมันกินเบิ่งหัวแนวเนี่ยมันต้องกิน อาหารเสริมเป็นหัวโค้งไง ที่ไปเลี้ยง คือหัวแนวอื่นเพิ่นบ่ได้ก็ซั่นเพิ่นก็ คนเซาเลี้ยงไปแล้วบ้านเฮาบ่มีดอกหาเบิ่งรถหัวพันธุ์เนี่ย ตู้เด่นดอกบ่ค่อยเต็มปานใด <laughs> ไปหามาเลี้ยง เลี้ยงมักหู <laughs> มักหน้าผากจังมักเข่ามันงามด้วยหัวแนวเนี่ย โค้งกันใหญ่ บ่เกิน สูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าพุ่นนั่นน่ะ ร้อยห้าสิบกว่าแล้วบ่สูง ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ ดูกพี่น้องดูกดูกดูก <laughs> ดูกคักดูกเนี่ย <laughs> เอาตอนนี้ ไปเลี้ยงงัวก่อน